ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ย 7:30 พี่ก็รอดูเลย เพราะว่ามันเป็นเกมใหญ่ที่มาราคาน่าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้
อืม ค่ะ บราซิลอาร์เจน
พอกำหนดเตะ 7:30 เปิดดู ทำไมมันยังไม่เตะวะ
อืมมันมีอะไรมันยังไม่เตะสักที
แฟนปรากฏ แฟนบอลตีกันเละเทะเลยนะ
ใช่
โอ้ยฉะกันยับเลยอ่ะ
ครับและ ภาพ มาเนี่ยนักเตะอาร์เจนตินาต้องเดินไปเพื่อห้ามอ่ะ
ครับ
อืมเมสซี่อะไปถึงข้างสนามอ่ะอืม
ห้ามเอาไม่อยู่ ใช่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่แล้วก็ขว้างถอดเก้าอี้อะไรขว้างกันเต็มเลย
อืม
สุดท้ายเกมเตะช้าไปประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่
อืม
นะ
า
กลับมาเตะอีกทีนึงอาร์เจนตินาก็น็อกบราซิลได้สำเร็จ
ใช่นะ
ค่ะ
นี่
ฮะอันนี้คือดูภาพก่อนก็แล้วกันนะ
เนี่ยโอ้โ
เป็นไง
คือสองชาตินี้เนี่ยพอเจอกันทีไรเนี่ยมันมีเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นโดยตลอด
ห อืม
นะครับ
ดูพี่คนกลางนี่เขาถือกระบองนั่นตำรวจนะนั่นคือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะเอาไม่อยู่อ่ะ
อืม ค่ะ ใช
ครับ
ต้องมีถอยร่นไปแบบพักนึงอ่ะ
่ เออ
ตั้งหลักก่อน ว่าแฟนอาร์เจนตินาเขาไม่ยอมอ่ะ ก็ไม่รู้เกิดเรื่องอะไรขึ้นมันเกิดเรื่องเหตุการณ์ช่วงระหว่างเคารพเพลงชาติกัน
อืม
ใช่
ค่ะ
นะครับ นี่เป็นบ้านของบราซิลนะที่ริโอเดจาเนโรนะฮะนี่เห็นไหมเห็นสีเหลืองไหม
เออ
อันน่าจะเป็นเก้าอี้ใช่ไหมพี่
ก็ไม่น่าจะหรอกต่อเก้าอี้เลยแหละ
เก้าอี้ <laughs> เก้าอี้บินได้เลยอ่ะ
ลอยเห็นเลย
เออ
เออ
นะครับ
มันคือมองเพลินๆเหมือนเป็นเสื้อบราซิลไงเออสี
มันเป็นเสื้อ แต่
เออ
เหลืองเหมือนกัน
แฟนบอลน่าจะไม่ใจดีถึงขนาดโยนเสื้อแข่งให้
มันเบาไปไงมันเบาไปเออ
ตำรวจนะ เนี่ยสีเดียวกับเก้าอี้นั่งด้วยเลยเก้าอี้เห็นเลยแล้วก็เขาไม่ได้มีใบเดียวไงมันกระชากขึ้นมาแล้วขว้างกระชากขึ้นมาแล้ว
เออ
โอ้โหแล้ว
ขว้าง
เก้าอี้เนี่ยเขาขันน็อตติดกับสแตนเนี่ยคือค่อนข้างจะแน่นนะอันนี้ดึงมาได้เนี่ย
อืม
ดึงน่าจะดึงให้หักไปเลยแหละคิดว่านะ
คือแรงมันเยอะพอสมควรอ่ะ ครับ
เออใช่
กระชากให้หักแล้วก็ขว้างทีนี้โอเคเกมก็เตะได้แล้วสุดท้ายประตูเดียวของเกมก็เกิดขึ้นจากนิโคลัสโอตาเมนดี้นะ
อืม
ลูกเตะมุมแล้วก็
ลูกนี้
หม่งเข้าไป
ใช่นะฮะก็เป็นประตูชัยนะครับที่ทำให้อาร์เจนตินาเนี่ยบุกไปชนะบราซิลได้1-0นะครับคือในระหว่างเกมการแข่งขันมันก็มีเหตุการณ์ดราม่าด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
มีการปะทะคารมกันระหว่างลิโอเนลเมสซี่แล้วก็โรดริโก้กองหน้าของ
อืม
เรอัลมาดริดนะ
บราซิลที่เล่นกับเรอัลมาดริดนะครับก็มีปะทะคารมกันนิดหน่อย
อืม
นะครับแล้วก็หลังเกมการแข่งขันเนี่ยตอนนี้บราซิลกลายเป็นว่าแพ้3เกมรวดแล้วนะครับ
เดือด ใช่แพ้อุรุกวัยแพ้โคลอมเบียแล้วก็แพ้อาร์เจนตินา3เกมติดเลยนะ
ค่ะ เออ
ใช่นะครับคือเชื่อว่าแฟนบอลบราซิลคงไม่
เออ
happy ถ้าหากว่า
อืม
สหพันธ์ฟุตบอลบราซิลยังคงใช้เฟร์นันโด ดินิสเป็นกุนซือต่อไป
อ่า
เออ
แล้วมีใบแดงด้วย
ใช
ใช่
โชลินตอนนะครับไป
่
ผลักทางเนี่ยโรดิโกเดอปอลเนี่ย
คือต่างคนต่างแรงกันคู่เนี้ยพอมาเจอกัน
อืม แรง
ใช่
ปุ๊บโอ้โห
อุ้ยเกมนี้เดือด
เดือดนะเพราะว่าคือจริงๆเดือดแต่ข้างสนามก่อนเริ่มเกมพอ
ใช่
ใช่
เริ่มเกมมาปุ๊บก็โอ้โหใส่กันยับเข้าแรง
โอ้โหเดือด เกม หยุดบ่อยแล้วก็จังหวะเข้าฟาวล์จังหวะอะไรโอ้โหมันสมกันที่เป็นอาร์เจนตินาบราซิลแต่ว่า
อืม
ในอีกมุมหนึ่งเกมมันก็ไม่ไหลลื่นอ่ะพี่ดูแล้วมัน
ใช่มันก็สะดุด
ไม่สนุกอ่ะ
มันขัดกันไปหมดเลยนะ
มันขาดมันเกมมันไม่ไหลลื่นอ่ะเกมมันตัดเกมกัน
อืม
อืม
ตลอดอย่างเงี้ยก็
ใช่
แต่ก็เข้าใจดีถึงความเดือดของเกมนี้อ่ะแต่สุดท้ายบราซิลตอนนี้อยู่ที่6นะครับด
ครับ
อืม
ูตารางคะแนนหน่อยแล้วก็ผลคู่อื่นด้วย
อ่ะตารางคะแนน
ดาวินนูนเยสยิง2ลูกนะต่อบอกก่อน
เอ
ขู่เลยขู่
ก็
อ
เลยอุรุกวัยเขากดไป 3-0
อุรุกวัยเขามานะใช
ผลงานดีมากนะครับในการเล่นให้กับอุรุกวัยนะฮะสำหรับดาวินนูนเยสนะ
่ อืม
อ่า
ครับยิงต่อเนื่องเลยนะ
ยิงต่อเนื่อง
นะอันนี้ตารางคะแนนนะครับอาร์เจนตินา มีผลก่อนไหม ผล
อืม
อันนี้
ขึ้นมาก่อนแล้วกันนะฮะปารากวัยแพ้โคลอมเบียไป0-1
ค่ะ
อืม
เอกวาดอร์ชนะชิลีไป1-0และอุรุกวัยชนะโบลิเวีย3-0บราซิลแพ้
อืม อืม
อืม
อาร์เจนตินาคาบ้านไป0-1นะครับแล้วก็เปรูกับเวเนซุเอลาเสมอไป1-1นะครับตารางคะแนนเนี่ยอาร์เจนตินาเป็นจ่าฝูงนะครับมี15แต้มนะครับตามมาด้วยอุรุกวัย13 แต้มโคลอมเบียตามมาเป็นอันดับ3นะครับ12แต้มนะอันดับ4เวเนซุเอลาเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อืม อืม
ที่เวเนซุเอลาขึ้นมาอยู่อันดับ4นะครับ
อืม
หุย
แล้วก็อันดับ5 เอกวาดอร์
มีลุ้นนะเนี่ย
คิดดูเวน
บราซิลตอนนี้ร่วงมาอยู่อันดับ6นะครับมี7 แต้ม
เออ
ถ้ายังเป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยอันดับ6
เวน
6ไม่ได้ไป
เนี่ยจะไม่ได้ไปนะ
ใช่ 4 ทีมครึ่ง
อ่า
ใช่นะครับแต่ว่า
ตอนนี้มัน 6ทีมครึ่ง
ใช่ เพิ่มโควต้าเป็น
เพิ่ม
ใช่เพิ่ม
6 ทีม
โควต้า
โควต้าเพิ่มจำนวนทีมนะอันดับ
ครึ่ง อืม
1-6 ได้ไปนะครับและอันดับ 7 ต้องไปเพลย์ออฟนะครับ
ก็ในโซนเนี้ยมันมี10ทีมมีท่านนี้แหละมี10ชาตินะครับแล้วก็
อืม
ไปบอลโลกมาแล้ว 9มีเวเนซุเอลาเนี่ยที่ยังไม่เคยไปทีนี้เวเนซุเอลาตอนนี้มีโอกาสนะ
อืม อืม ใช่แล้วคือแบบว่าเออแปลกเหมือนกันเนาะเวเนซุเอลาแซง
ครับ
ใช่
บราซิล
คือก่อนหน้าอยู่เหนือบราซิลไม่น่าเชื่อนะ
เออ
คือก่อนหน้านี้เวเนเคยมีช่วงแบบรุ่งเรืองของเขาอะยุคฮวนอารานโก้อะไรพวกนี้แต่ว่า
ครับ
มันก็ยังไปไม่ได้
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยจำนวนทีมมันน้อยไงพี่ <laughs> ใช่ไหมเออ
ใช่ก็มีโควต้าแค่แบบ4ทีมครึ่งอะไรเงี้ย
ใช่โควต้ามันน้อยตามไปด้วย
ใช
ก็ปก่ติเวเนเขาจะอยู่บ๊วยๆตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าคราวนี้มีโอกาสนะเวเนซุเอลานะ
ค่ะ เออ นี่คุณผู้ชมบอกว่านูนเยสนี่คือจะไปขู่เรือใบหรือเปล่าเดี๋ยวเจอกันไง
ก็มีโอกาส
ก็เดี๋ยวพอถึงเวลาก็
แต่ปัญหาคือ
มันก็จะยิงข้ามคานอีกแล้ว
นั่นน่ะสิกลัวอย่างนั้นแหละ
นั่นแหละ
ปัญหาคือคนที่เล่นในโซนอเมริกาใต้เนี่ยพอกลับไปเนี่ยมันจะ jet lag นะพี่
อ่า
ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวหลัก
อืม
ใช่
และยิ่งแมนซิตี้เจอลิเวอร์พูลเนี่ยเตะเร็วด้วย
โอ
อืม
วันเสาร์นี้
้
ใช่ใช่
เออ
ก็เตะคู่แรกอีกแล้วนะครับ
ครับ
อืม
อ่ะก็โอ้วันนี้คอมเมนต์สนุกสนานจริงนะ
ใช่
ครับ
นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
อิตาลี
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา